ไม่มันไม่ได้สร้างมันไม่สร้างหลังคา tower โดดลงมาได้
เอารถจอดไหนดีวะเนี่ย
จอดแถวนี้เลยแถวนี้แถวนี้จอดไปเถอะ
แถวเนี้ยจอด แถวหินแถวเนี้ยมอสหินซ้ายมือเนี่ย
ครับ มันน่าจะอยู่ด้านหน้านะ
อะไร ซ้อมไข่
พี่หนุ่มก็ยืนพี่หนุ่มก็นั่งอยู่นี่แหละ รอจังหวะเผลอแล้วค่อยถอยหลัง
ประตูอยู่ฝั่งไหน
ประตูอยู่กลาง
ฝั่งนู้นก็มีฝั่งเนี่ยมีด้านหน้าแล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งพี่อยู่อ่ะ มีสามฝั่งเลย
ฝั่งนี้ไม่มีนะ
มีตรงนั้นมี
มีอยู่ใกล้ๆหออะ
อ้าวมันมีกล่องเหล็ก125 โลเนี่ยข้างนอกเนี่ยล็อกทองด้วย กล่องไม้ปะวะ
125 โลอ่ะ
กล่องไม้ปะวะ
กล่องไม้
ของฟางแล้วมั้ง
ไม้กับเหล็กก็
แต่ทำไมมันล็อกทองอ่ะ
เพราะว่าเห็นเมื่อกี้มัน
เดี๋ยว
อันเนียมทำอะไรอะไขประตูเหรอ
ไม่ขายกล่อง โอเคสุดยอด ล็อกทองนำหาอะไรไม่รู้
อะไรเหล็กเหรอ
ไม้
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 โคตรเหี้ยเลย
ล็อกมันเหลือ ล็อกมันเหลือเว้ย
เฮ้
ไหนพี่หนุ่มตรงไหนพี่
ด้านหน้าแหละ
อ๋อมาพี่มอสมาพี่มอสมาครบหน่อย
มันมีตัวหนึ่งนะอยู่ในนั้นน่ะมันสร้างบ้านอยู่อะ
พอเหงอะหน้าไปน่าจะเห็นนะเนี่ยอยู่แถว
ให้พี่
สร้างอยู่ไหน
หลังกำแพงกันแหละ พี่หนุ่มโยกไปหน่อยโยก
พี่หนุ่มดูให้หน่อยดิพี่หนุ่มโยกหัวไปดูให้หน่อยดิ
โยกโยก โยกโยกหัว
เฮ้ยเสียงวิ่งว่ะ
เนี่ยเปิดประตูหน้าบ้านแล้วเนี่ย เปิดออกมาแล้วอะ
เฮ้ยมันไปแล้วไปแล้ว
ออกไปแล้วออกไปแล้วเนี่ยออกไปแล้วพี่หนุ่มยิงได้นะตรงเนี้ย
ไปไหนเอาไปไหน
พี่หนุ่ม
ให้พี่ยิงเหรอ
ยิงดิ
ให้พี่ยิงนะ
พี่ก็ยิงเลยถ้ายิงอ่ะยิงเลย
มาไปแล้วอะ
ตายปะ
ไม่ตาย
ไม่ตาย หลบเข้าบ้านไปแล้ว
อยู่ในบ้านอ่ะเนี่ยขายได้เลยนะ
เข้าบ้านแล้วเหรอ
เข้าบ้านแล้ว
เข้าบ้านไปแล้ววิ่งเข้าบ้านไปแล้ว
ไม่ใช่ มันปิงว่ะผมยิงไม่โดนอ่ะ
แล้วพี่ยิงยังไง
ตลกปะ
พี่ก็คลิกซ้ายยิงนะ
พี่มอสโค้ดหน่อยพี่
พี่เล็ง พี่เล็งซ้ายเล็งแล้วก็คลิกซ้ายยิง
ประตูเดียวเหรอ
มันอยู่หน้าบ้านระวังนะระวังมันยิงนะมันอยู่หน้าประตูเลย
ประตูเดียว
พี่หนุ่มนั่งพี่หนุ่มนั่ง พี่หนุ่มนั่งแล้วพี่หนุ่ม
ผมจะไขวะผมจะไขผมจะไขผมจะไข
โค้งประตูทางนี้ทางซ้ายพี่หนุ่มโค้งประตูซ้ายเออ
สุนบักกระสุนกูบักปะเนี่ย ยิงที่ตัวเลยตกไหนวะเนี่ย400ก็เซ็ต
พี่หนุ่มโค้งประตูนี้ไว้
เหลือ 20 นัด
400ว่ะ
พอ พี่หนุ่มโค้งประตูนี้ไว้เผื่อเปิดออก ตั้ง กด V ไปเลยพี่กด V กด V กด V พอ เออ
มันไม่มีจุดแดงๆเหมือน เดี๋ยวไปโหลดมาไว้บ้างไง
ได้ถ้ามีจุดแดงๆก็แจ่ม อันนี้น่าจะแจ้งเพื่อนมาละเดี๋ยวพี่คอยโพสเพื่อน
อันหลบอยู่นะ
อืมมันน่าจะแจ้งเพื่อนมา
ไม่
ผมยิงไล่ไปอยู่อะน่าจะโดนไปเม็ดหนึ่งมั้ง
พลาด แม่งผมพลาด ไม่ render ช้าผมน่าจะยิงไปโดนขอบประตูข้างนอกแน่เลยวะ ตอนแรกเห็นมันไม่มีอะไรเลยอะไอ้ขอบประตูเล็กอะชั้นนอกอะ
อ๋อ
ตอนแรกเห็นมันเปิดประตูออกมามันโล่งๆไงยิงไปสองนัดเอ้า ประตูเพิ่งเปิดประตูเพิ่ง
ครับพี่ ลอง
render ออกมาประตูรั้วไม้อะ
พี่หนุ่ม พี่หนุ่มดูเออแล้วก็ดูครับคนครับพี่
แต่ cabin ผมล็อกเองข้างบนอะ
<coughs>
มันเหมือนประตูเปิดประตู cabin ทิ้งไว้ด้วยนะ เห็นป่ะพี่หนุ่มลุกดูดิ เห็นป่ะมันเปิดประตู cabin ทิ้งอะ
ไม่ได้เปิดนะ
จริงเหรอผมไม่เห็น
ไม่
ใช่
อะ
render พี่ไม่ render ปิด
ไม่เปิดไม่เปิด เดี๋ยวพี่ขึ้นเหยียบตรงนี้นะ
หมดละ
ไม่ได้ตายโดน
เปิดตู้ได้แล้วนะ เปิดเลยไหม
จะเข้าเหรอระเบิดเคลียร์ไหม
ระเบิดระเบิดก่อนระเบิด
เอามาระเบิดเลยระเบิดอยู่ไหนอะ
หยอดหน้าประตูอะ
พี่หนุ่มอย่าขึ้นไปอย่างนั้น
จำ
ไม่มีระเบิดพี่มอสเคลียร์เลย
ยิงพี่
สอนแล้วนะ สอนแล้วนะ
ผมไม่มีระเบิดพี่มอสโยนเลยอย่าล็อกให้
มีหยอดอะ ถอยมาเลยถ้ามอเตอร์ยนต์ถอยออกมา
วาร์ปวาร์ปเฉยเลย
หยอดไปแล้ว ไม่โดน อีกลูกนะ
โอเคโอเคหน้าตัวอีกลูก
อีกลูกสองลูก
เอ้าไอ้เหี้ยระเบิดไม่ออกวะ
เซิร์ฟดึงเซิร์ฟดึง
โยนอีกทีนึง
ยศใหม่
ผมยังเห็น พี่เขาขยับปกตินะ
โยนไปโยนอีกทีนึง เดี๋ยวระเบิดติดมือตาย
หน้าประตูนะ
โอเคหน้าพี่โยนพี่โยนไปหน้าตัวเลย
หยอดตรงข้างหน้าประตูอะ
จอดหน้าประตูแล้ว
โอเคเปิดนะ
ไม่มีแสดงว่าอยู่ข้างๆอะนอนแถวรั้วแหละตรงไหนสักที่อะ
มาให้พี่วิ่งเข้าไปให้ก็ได้เนียมเนียมเนียมเปิดเดี๋ยวพี่เปิดประตูแล้ววิ่งเข้าไป
มา
เข้าไปเลยเข้าทีสองคนเลยวิ่งวิ่งพรวดเข้าไปอะ
เข้าสองคนเลย
มาพร้อมยังพร้อมยัง
มันจะโดน
วิ่งพรวด
สาม
กาดนะ
เข้าไป
คนอ่ะสามคนเข้าไปเลย
เฮ้ยวิ่งพรวดไปซ้ายขวาเลยมันกะไม่โดนหรอกมันแหลก
พี่หนุ่มไป
พี่ไปแล้วนะ
ไปเลยหนึ่งสองไป
ไปหนึ่งสองสาม
โอ้เดี๋ยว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 
เอาไป <laughs> รอบ
โอ้เร็ว
เอ้าเฮ้ยมีคนเข้าข้างหลังใครอะ
กิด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 
กิด
อืมไม่พูดไม่พูดนะไม่พูดนะ
พี่หนุ่มหาตามพุ่มพี่หนุ่มหาตามพุ่มครับ
ดิด
อย่าคานพี่อย่าคานอย่าคาน
ใครวิ่งอยู่ในบ้านอะ
พุ่มไม่เจอ
ไม่ต้องคานพี่ลุกวิ่งเลย
พุ่มไม่เจอพุ่มไม่เจอ
เช็คเช็ค
เดี๋ยวก่อน
พรุ่งนี้ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีพวกนี้ก็ไม่มี
อ้าวไปไหนวะ
ไม่ไปไหนอ่ะ
ดิดออกดิดออก
ดีดออก โอ้เสียระเบิดฟรีเนี่ย
หรืออยู่ในบ้านหรืออยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน รถล็อกไว้
ในบ้านวะ มันล็อกนี่ไงในบ้าน
รถดีนะ
ตายไปดิ โผล่หัวมาทำไมเนี่ย
เออ
ชื่อเซเว่นใช่ไหม
มิสเตอร์สักอย่างไปเนี่ย <laughs> ไม่ทันไปหนึ่งหัวที่ถ่ายก่อน
มิสเตอร์
อ๋อ
เก็บปืน
วิลสัน
มิสเตอร์
เก็บปืน
วินสันวินสัน
เก็บปืนเรียบร้อย
ผมเปลี่ยนตัวบ้านไหมเปิดไปเลยไหมปิดเลย
พี่หนุ่มครับพี่หนุ่มพี่หนุ่มออกไปที่เดิมพี่ไปล็อก
ครับ
เพื่อนใหม่
ไขไปหนึ่ง
ขึ้น tower เลยพี่ที่เดิม
เฮ้ยมีเตียงมันมีเตียงไม่รู้ว่าตรงไหนบ้างนะ
บ้านมันพี่
อ๋อ
กิดดูไว้นะ
แม่ง
ครับไปเนาะ
รถล็อก2,200น้ำหนัก
เพื่อนมันต้องวิ่งกลับตรงนี้ อาจจะจอดรถได้
มันมาทางนี้ไง
อาจจะจอดรถในป่าแล้ววิ่ง
พี่หนุ่มครับครับวินให้หน่อย
แล้วใครอ่ะ
ไม่กิจทำให้ทำให้ทำให้
กิดครับเลยกิดครับเลย
โหวับ
อีกล็อกเดียว
แต่ชื่อคนละชื่อเลยนะที่ใครฆ่าเนียมใช่ไหมเนียมฆ่าใช่ไหม
ใช่ใช่ผมทราบ
วิสันตัวเดิม
เมื่อวานปูป้องไง ฆ่าทิ้งหมดเลย
ฆ่าที่ไหนคาซึมโต้ยิง
อ๋อเหรอ
ใช่โดนสวนตาย
พี่มาออนน้ำมันพี่
มีตัววิ่งเข้าตัวเปล่า
เฮ้ยมีตัววิ่งเข้าได้ยินเสียง
ได้แล้วได้แล้วประตูได้แล้ว
มีตัววิ่งเข้า
ล็อกประตูพี่หนุ่มล็อกประตู
หลุดว่ะโอ้ ออกมาละ เซิร์ฟช้าเซิร์ฟช้า
นี่ตรงผมนี่พี่หนุ่ม
อ๋อเราไม่มีเหรอ
สักครู่นะครับ
วางไว้ให้เนี่ยเป็นกระบอกเลย
เซิร์ฟ lag มาก
โอเค
75 นัด
ไป เอพีเอพี
มาเข้ามา ข้างในล็อกอีก
เอพีไฟเอพีไฟ
<coughs>
ตู้ล็อกทุกตู้เลยว่ะ มันน่าจะได้กับ airdrop มาแล้วเนี่ยมีเตียงหนึ่ง
เตียงอยู่ไหนวะ
เตียงหนึ่งเตียงหนึ่งอยู่ทุบให้
เอา
เดี๋ยวทุบเตียงเองอ้าวเสร็จแล้ว
ทุบจนพังแล้วพี่
นั่นปีศาจ
ขยันล็อกเลยนะข้างล่างอ่ะเต็มเลย ขยันล็อกด้วย
กล่องไม้ยังล็อกเลย
ไขประตูก่อนได้ไหม
ได้
ไม่ใช่คนไทยหรือเปล่าวะ
ไป
ไม่เห็นเขาพิมพ์เลยนะแล้ว
ครับพี่ครับครับวินต่อหน่อย
75เต็มแม็ก
พี่หนุ่มเวลา
ไฟฟ้ามีป่ะเนี่ย
เช็คแม็กครับพี่ เวลาเช็คแม็กกด shift R ก็ได้พี่ ไปเร็ว
ผมยิงไป
ชิปอาใช่ไหมชิปอา
ผมยิงไปแล้วทำไมไม่เห็นกระสุนมันกระทบ
ใช่ shift R
โอเค
พื้นเลยวะ
แหลก ปรับศูนย์ยัง
ปรับแล้ว ผมบักอะไรอะแต่ว่าพอวัดแล้วตัวเลขหายนะ
ดึงจ้ะ
งงว่ะ
พี่มีแต่พี่ครับ
สนิทกัน
สวัสดีมีเดียมครับ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย มันนอนนิ่งๆอ่ะยิงไม่โดนอ่ะ งงเลย ผมปิงเหรอผมปิงสูงเหรอเนี่ย
น่าจะปิงสูงแต่ที่พี่ยิงเมื่อกี้พี่ก็ไม่โดนนะ ขนาดพี่เล็งตัวมันอะไม่โดน
วิ่งติดตรงกำแพงครับ
เอ็มพอยต์มันได้น้อยมากเลยนะเนี่ย
ไทยหรือเปล่าวะมิสเตอร์วินสัน
คนไทยแน่นอน
วิ่งลวกๆมาแบบเนี้ยนะ วิ่งถือน้ำร้อนมาด้วย มาลวก
จาก
ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ผมมีแม็กปืนรังผึ้งอีกอันนะถ้าพี่เอา
เอาต่อไป
มันจะมาอีกไหมนะ
เกมส่งให้นะ
เข็มแล้ว
นะครับตรงนั้น
เป็นชักเข้าดิสเนี่ย
สองละ
เฮ้ยมันชุดส้มตรงนี้นี่หว่าไปนอนไว้
ได้แล้วพี่ เปิดดิครับ
มันวิ่ง
อย่าแหลกดิ
จาก มันวิ่งมาจากถ้ำเหรอ
มีเตียง สองเตียงข้างใน
เช็คถ้ำก่อน
ปืนนี้ไอเตียงไอสนามนี่ต้องใช้ปืนยิงไหมพี่
เตียงหนักไม้เหรอ
ขวานเหมือนเห็นเลื่อยอยู่นะ
ใช่ใช่
อยู่ตรงหน้าต่างเปล่าวะ
ขวานไม่มี
ดูว่ะหาขวานมาเลย
ก็ในตัวมันอะรถอะ
นี่ไง
เออมาทุบดิ
อยู่ตรงหน้าต่างจริงด้วย
ทุบได้เหรอพี่มันต้องยิงทิ้งไหมเตียงเนี้ย
เอาพวกเลื่อยพวกขวานเนี่ย
ทุบได้เดททอยได้
ได้ไหม
เองหลุดว่า
ลองดูดิ ใครหลุด
เนี่ยมอ๋อเห็นอยู่
สวัสดีครับ3 คนสวัสดีครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ
เราคนละหกคนโอเคโอเค
เอา เลื่อยอยู่ที่ผมนี่หว่าบักฮา
มาเรทบ้านครับมาเรทบ้านกำลัง
ลบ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 
เข้าข้างในได้แล้วครับกำลังไข อารมณ์เหมือนออฟไลน์ครับ
เดททอยไม่ได้วะ
ใช่มันก็ต้อง
เลื่อยอะ
<laughs>
นี่ไงหมวกสาม
ลองเดี๋ยวคิดลองวิ่งไปดูถ้ำนะครับ
ถ้ำไม่มีไปดูมาแล้วพี่ไปดูมาแล้ว
เอาล่ะ
ไม่มี พี่ไปดูถ้ำก่อนที่จะมานี่
พี่ไปท่ามองอ่ะ
ใช่พี่ชอบมองทุกวันนี้เป็นตากุ้งยิงแค่ไม่ใช่
พี่กิดเขาไว้พินนั่นหน่อยพี่
ชอบ
เอาได้แล้วพี่ได้แล้วได้แล้ว ตรงนี้ได้แล้วพี่สไนครับ Barrett แม็ก Barrett เอาไปข้างนอกก็ได้พี่เดี๋ยวเราเก็บของข้างนอก กล่องไหนหน้ามีกล่องไหนมันหน้ามีปืนเนี่ย
มีล็อกไหมล่ะเนี่ยมีล็อกไหม
ล็อกทุกกล่องเลยพี่
ไม่เอาล็อกตอนห้องมันนะ
น่าสนใจ
ออกไม่ได้
วางแยก80 กิโล
เนี่ยมีล็อกทองไหมล่ะ
ทำไมพี่
ทองล็อกประตูห้องมันอะ
ไม่ได้ดิ
เฮ้ย
เราขายใหม่ดิ มันกลายเป็นล็อกมันดิพี่
คือต้องเป็นธงเราก่อน
ต้องเป็นทอง
ใช่ใช่ใช่อันนี้มีพวกอะไรเนี่ยเอ็มมีเลื่อยพี่เลื่อยพังได้ไหมสตาร์ทเลื่อยได้ไหมวะ ลองดูพี่กิตลองดู พังเตียงมันอะเลื่อยเนี่ย โอ้ยเซิร์ฟลูกจะปิงสิครับ
หลุดแล้วผมอ่ะ
อ้าว โอเคมา ไขมันทุกกล่องแล้วไหม ต้องอะไรมากหรอก <laughs> รู้ไป
ไปดู D4 ดีกว่า D4 น้ำเจ็ด
ถึงว่ายิงเราไม่ค่อยตาย Barrett มันกากเอง
โอเคอันนี้มีชุดไขอยู่เล็กน้อยพี่ เยอะอยู่นะลื้อกระเป๋าก่อนมีอะไรบ้าง จริงจัดจัดลื้อกระเป๋านี่ผมลื้อกระเป๋านานเลยดีเลยจัง ไปสิครับกระเป๋าไปสิครับ โอ้โหสไน ของเราโอ้ยไขเต็มกระเป๋าเลย ก่อนแล้วกัน
ชั่วโมงเด้อ
เก็บตรงนี้พี่
เอาถ้าเกมทงเราสามารถเลทได้เรื่อยๆเหรอ
ใช่ เราอยู่ในบ้านแล้วไงเราไม่อยู่นอก
อ้าวประสิทธิโชคมันไปยิงไงนี่แล้วอะที่เวนดี้แล้วอะ
เมื่อกี้เปล่า
เบต้า RTK เนี่ย
มันไปกันเมื่อกี้หรือเปล่าครับ
เราไปดูไหมล่ะ
โดนเหมือนได้ยินเสียงคันอยู่ทางขวาของบ้าน เออนั่นแหละ ว่าอยู่ได้ยินเสียงคานปัญหา
พี่หนุ่มยิงกันแล้วเหรอ
ชื่ออะไรพี่
มีเสียงเหนื่อยมีเสียงเหนื่อย เดี๋ยวผมออกไปเช็คนะพี่หนุ่มดูนะ
ชื่อฮีฮัม ชื่อฮีฮัม
มีทำเป็นน้องโลกี้แน่เลย
ใช่
ฝั่งไหน
ฝั่งขวาพี่ฝั่งขวา
ฝั่ง
เนี่ยได้ยินเสียงหอบอ๋อ ตัวนี้นี่ว่ะ แล้วมันเข้ามาได้ไงอ่ะ
มันน่าจะเกิดมาเกิดตรงนี้แหละ
เฮ้ยพี่เกียรติเปิดเลยพี่เตียงอ่ะเดี๋ยว ถ้ามันเกิดได้รู้
ตายยัง
ก็มันตายแล้วไงเผื่อมันจะออกมา
ตายแล้วตายแล้ว
มอส
ไม่ถ้ามันเกิดเราจะได้
พี่ทศ พี่หนุ่มเสียงวิ่งเสียงวิ่ง
มันเกิดมันก็ไม่มีปืนหรอกพี่ปืนอยู่นี่
พี่หนุ่มเสียงวิ่งหลังพี่อ่ะ
ข้างนอกไม่มีคนนะ
คนวิ่งในบ้าน
กระตุก ปิดย้ายกันเลย
โอ้ชุดไข่มันเยอะจังวะพี่เต็มบ้านเลยอ่ะมีแต่ชุดไข่ทั้งนั้นเลย
ตายแล้วตาย
เก็บ
มี AK15 นะ แม็กสำรอง3
โอ้อุปกรณ์ยังชีพทั้งนั้นเลย ไม่มีอะไรเลย
อุ้ย
มึงจะใส่ทำไม6คูณ4
มีช้างน้อยด้วย
โอ้
ไม่มาแล้ววะ
นี่ไงพี่ชุดไข่พี่โอ้ ตีนี้มันสายไข่พี่เนี่ย ใช่ใช่ใช่
เก็บไว้เลย
เก็บเลยพี่เก็บเลยชุดไข่เก็บไปเลย
เออเนี่ย The Boy อะยิง Cowboy from Hell เนี่ย เบต้ายิง RTK เนี่ย300 เมตรบนตึกปะเนี่ย
มันตึกแล้ว
เต็มแล้ว
อุปกรณ์ยังชีพทั้งนั้นเลยเนี่ยไอ้เนี่ย ฮีฮัม
เจอ
คนไทยเลยมั้ง
ยิงแล้ว เจอน้องที่ตามหา
ใช่ ถ้าลากยาวๆก็ฮีฮัม
มันไม่มาแล้ววะเนี่ยมันยิง
เยี่ยมเยี่ยม
ครับผม
กันที่ไหน
มันจะเที่ยงคืนแล้วครับ
ไปลองแอดมินไหมนะ
มีสุนหรือเปล่า
อย่างเงี้ยโดนเตะแล้ววะ
ต้องเอาระเบิดขว้างเนี่ย
ใช่ใช่
โดนเตะแก้ว
วางหนักๆเลย
โอ้ยอะไรมาอยู่เนี่ย โอเค จุดไข่ประทับใจ บ้านนี้ มาจุดไข่
ล็อกทองด้วยกี่อัน
กระเป๋าหนึ่ง
ผมชอบล็อกทองผมชอบล็อกทอง
กระเป๋าหนึ่งไว้พี่กิตเมื่อกี้
15ครับ ล็อกทอง 15
15 กระเป๋าเลยเหรอ อ๋อนึกว่า15กระเป๋า 100% ป่ะ
นะครับได้จากอินบ็อกซ์ชัวร์
น่าตีนี้น่าไล่ดรอปเลยเนี่ยโอ้นี่ตู้นี้บาเลียนเต็มตู้เลยว่ะเอาไปด้วยพี่กิต
แต่ว่ามาเล่นทั้งวัน เล่นทั้งวันที่
บาเลียนแล้วก็ M16
เอากระสุนมาอย่างเดี๋ยวก็พอมั้งปืนเยอะแล้วบ้า
วิ ไม่มีอะไรในกอไผ่พี่ทีนี้ กล่องแรกอยู่นอกนะพี่นะกล่องแรกเสร็จแล้ว ไขประตูเล่นดีกว่า เอารถไป
เสียงใครวิ่งมาอีกอะ
ผม
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่
รถได้แล้วรถมีอะไรเนี่ยโอ้รถของรกจังวะ
เสียง
ของรกมากเลยรถอะ
อ้าวปืนขัด
คุณบล็อก
ยิงแบบเลี้ยงไส้นี่หว่า
ปืนขัดปืนขัดขอโทษ
แต่บอลอยต่อยไอ เงียมไปไหนวะ
พี่อย่าสด
มันต่อยผมมาด้วยอะหมัดหนึ่ง